ช้าว่ะ
ใจเย็นพี่รอแป๊บนึง เดี๋ยวมันก็มาครับ
มันท้าแข่งรถเหรอ
ใช่ครับท้าแข่งกินรถ
แม่งชีวิตพี่ไม่เคยมาทำตัวอะไรอย่างนี้เลยแว้นโอ้ เสียอารมณ์ เสียภาพพจน์หมดมาทำงี้ ฮัลโหลเอ็ก แฟตบอยเหรอ ไม่กิฟ เฮ้ยจริงเปล่า เดี๋ยวนี้เลยเหรอทำไมต้องเดี๋ยวนี้อ่ะ ไม่มีที่ติ อ้าวได้เดี๋ยวถ้ามีที่ติน่าโดนนะได้ได้เฮ้ย ไปเว้ยไม่จะแข่งรถแล้วไปไปไป เฮ้ยตะกล้องขึ้นรถ เฮ้ยเว้ย ขึ้นรถ ไปเร็วมา ขับรถเร็วหน่อย เฮ้ยจอดไหมอ่ะ
เอ้านี่ไงพี่รถแต่บอย
แต่บอยพ่อนี่นู่นนี่มันรถไกลโถ่เฮ้ยแม่ เรื่อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาจริงเว้ย เฮ้ย เอาจริงเฮ้ยที่โทรมาบอกใหม่กิฟใหม่กิฟเหรอวะ ใหม่จริงเหรอวะ
ใหม่จริงเนี่ย
เฮ้ย
คันใหม่ไม่มีตำหนิเลย
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยดูท้องรถดิ เฮ้ยตรวจดูดิเฮ้ยโอ้ย ใหม่จริงเหรอวะ
โอ้ใหม่จริงๆครับ
เฮ้ยได้มาได้ไงวะ
สภาพเยี่ยมเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยใหม่จริงๆวะ
ใหม่จริง ไม่มีรอยขีดข่วน
เฮ้ยดูนี่ดิ
ไม่
โอ้ย
ไม่มีตำหนิ
ใต้ท้องโห เฮ้ยออกรถใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย
ดูดิไม่มีตำหนิเลยเนี่ยรถใหม่
โอ้ยเอามาได้ยังไงวะเฮ้ยรถเถื่อนเปล่า
เฮ้ยรถมีรถมีทะเบียนหมดทุกคันร้านนี้ รถใหม่กิบถ้ามีตำหนินะเอาตีนมาถีบหน้าเลย
เฮ้ย โอ้ โหยแม่งกล้าการันตีตีนถีบหน้าเลยเว้ย แม่งเอ้ยไหนมันปีอะไรเนี่ย
แฟตบอยปีสองพันสิบห้า
โอ้ย เฮ้ยไอ้ออยลองคอมดิ มึงเป็นยังไงบ้างลองดูดิลองคอมดิ
เข้ามา
เออ ลองคอมดูเป็นไงโอ้ยให้พ่อมึงซื้อดิ เฮ้ยใหม่วิ่งเท่าไหร่วะ
ดูดิไม่วิ่งโคตรน้อย
อุ้ย
พันเจ็ด
ชิงเปล่าไหนดูดิ อุ้ยพันเจ็ดจริงๆอะ ไม่ได้กอหน่อยแน่นะ
โอ้ไม่ได้กอเลยรถระดับนี้
เฮ้ยทำไมมาใหม่อย่างนี้อ่ะเอามาจากไหนมา
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
โอ้ปีสิบห้า
ได้แล้วรถใหม่กิบ
โอ้ย เออใหม่จริงว่ะ เย็กว่าไง
สวยครับ
โอ้แม่งท่ออะไรเนี่ย
ท่อ long short
แฟนไฮลองช็อต
แวนไฮ
โอ้ย ท่อยาวเว้ย โอ้ยนี่ชุดแต่ง ไฟเลี้ยว กรองพักเท้า
เท้า
พักเท้าหน้าพักเท้าหลังเลย ไอ้เหี้ยแม่งเอาไปเอามาได้ยังไงวะ คนซื้อไปมันไม่ขี่เลยเลยวะเฮ้ยมัน หาแม่งสวยกว่าเมียกูอีก แม่งล้อดูดิ โหย แทบจะจูบได้เลย หืม โอ้คือการันตียังไงถ้ามีตำหนิ
โอ้ถ้ามีตำหนินี่เอาตีนมาถีบหน้าเลยครับ
โหจริงเฮ้ยลองขี่ให้ดูดิไม่กล้าขี่ว่ะใหม่เกินล้มไปทำไง เกินไปโอ้โห เฮ้ยกุญแจชิปเปล่าเนี่ย
กุญแจชิปครับ
อุ้ยใส่เป๋าไว้ดิ กุญแจชิปกี่ดอกคันเนี้ย
ดอกเดียวครับ
ดอกเดียวหาอะไรอ่ะ
สองดอก
เออต้องมีสองดอกดิคันเนี้ย <laughs> เกียร์ว่างด้วย อีกดอกหนึ่งอยู่เก๊เหรอ
อยู่เกครับ
โอ้ย ติดเปล่าเฮ้ยรถดีหรือเปล่าวะเนี่ยตามมันบิดคันเร่งดิ โอ้ย โอ้ยเฮียเสียงแม่งลองชอด
โหดจัด
โอ้ย
พ่อก็ถือว่า
เออ โหเจ๊กเมื่อกี้ไปจอดตรงรถไกด์แล้วบอกแฟตบอย โอ้โหเสียหมดโอ้เสียงแม่ง อุ้ย โอ้แม่งไม่ไม่เสียใจว่ะที่มาดูว่ะ เฮ้ยไฟหน้ามีแบบโพลิสด้วยกับพริบอ่ะ อุ้ย อุ้ยเสียงเฮ้ยโอ้โห ขอลองเลยดิ
ไป
โหก็รีบดับทำไมอ่ะโอ้ยขอลองหน่อย อุ้ยเสียงแม่งโหดอ่ะเออไฟหน้าตำรวจเหรอวะ
ไฟหน้าแต่งด้วย
ลิเกเปล่าวะ เต็มเลยนะ เสียงดิพ่อเขาเด็ดอ่ะ โอ้ขี่แม่งเหมือนรถใหม่เลยนึกรถศูนย์ ขโมยรถมาเปล่าวะ ยังไงขายยังไงอะมันยังไงคันนี้ราคา
อันนี้ครับ
เองว่าเท่าไหร่โอ้ยมันใหม่นี้ต้องเป็นล้าน
ใช่ครับล้าน
ล้านถึงไหม เนาะ
ประมาณล้านสองได้
ออกใหม่ล้านสองเนาะ
ใครๆก็คิดว่าเป็นร้านนะแต่ร้านเราไม่ขายเป็นร้าน
เฮ้ย
ร้านเราเปิดราคานะครับแฟตบอยปีสองพันสิบห้านะครับเปิดราคาแค่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ไปแต่มือมันพลาด
อื้อหื
โอ้สภาพอย่างรถใหม่
อ
โอ้ไปไวแน่คันนี้
ครับมีที่เดียวนะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ติดต่อเบอร์ข้างล่างนะครับ ศูนย์แปดเก้า นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์หกสี่ นะครับผม มีที่เดียวครับ Fat Boy ปี สองพันสิบห้า ครับ สภาพนี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ ร้าน SixT.N Shop นครปฐมที่เดียวครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เออเออ ดื้อดื้อ